กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องกราบสบายดี FC เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อพบพ้อกับซ่องน้องนัดคือเก่าอีกแล้วจ้า บรรยากาศยามเช้าพี่น้องเฮาก็สิมาเบิ่งเฒ่าพ่อสีดน้ำตั้งแต่ตี 4บ่ฮู้ว่าเป็นจังใด <laughs> ได้ยินแต่เสียงแม่ใหญ่จืดหัวอยู่ว่ามันเป็นอะไรดีเนาะ เดี๋ยวเฮาสิมาเบิ่งก่อนทางลงมาก็เปียกเปียกเบิดสีดน้ำเพิ่นอยากให้มันอิ่มน้ำมานะพี่น้อง ไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะ นำกันเลยจ้า โอ้สร้างมาแล้วพ่อสร้างสาบพี่น้องเอ้ย สร้างสาบมาแล้ว
กว่านี่แค่8 มื้อ
เพิ่นกำลังเริ่มงานหากนมา3คนนี่ได้เนาะ
เออเขาก็มาหอดสาม
เออ
ที่บุคคลนี้ บอกลงมา
หากนมา3คน
ยกขยันเท่าเลย ผู้อยู่นอกผู้ นี่สปี
ป้าเธอสนีป่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
เก็บเฮือนไว้เฮือนพี่น้องเอ้ย
ตื่นมายามมื้อเช้าหลังจากเฮาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินแล้วเนาะเฮาก็สิมาไว้เฮือนตลาด
แม่น
เค้นกับบ่เค้นไปทางอื่นดอกพี่น้องแม่น้องแกมเองพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องเฮาสิเค้นไปไว้แจ้เฮือนแม่น้องอันนึง
แม่น้องแก้มบุ๋มเพิ่นมาส่งลูกเพิ่นไปโรงเรียนพี่น้อง <laughs>
เฮาสิเค้นไปไว้แจ้นั่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเฮาเห็นหม่องไว้แล้ว
แม่น มาเห็นกันพี่น้องเอ้ยเห็นกันคือเก่าพ้อกันคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ
เฮาก็ อยากเมียนแต่ดนแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าบ่มีเวลาพี่น้องเนาะมา
แม่น
สิเมียนสิหยังซอย
เมียนซอยกัน เมียนนะได้ก็โอ้ยคือว่าเฮือนเฮาเด็กน้อยพี่น้องเอ้ย
เมียนกับข้าวแล้วพี่น้องเอ้ยเพราะว่าแม่น้องแก้มบุ้มกับบ่มีไผมีแต่ป้าหนึ่งหน่อยก็เมื่อ
แม่น เพื่อนเฮาน่ะมีเด็กน้อยพี่น้อง <laughs> เด็กน้อยน่ะมีแต่สะ
โอ้ย ยอมมันแห้ง เบาแหวงเนาะ
เห็นบอกเทิงเฮือนน่ะเนยน่ะสะโอ้ยไผเฮ็ดก็บ่ได้คันว่าได้ลิ้นแล้วก็ได้
เอาสิเค้นหนีพี่น้องเอ้ยเฮาเห็นลายเดือนลายปีแล้วไม้สองสามอันนั่น
แม่น <laughs>
มันเป็นอะไร
แต่น่ะก็มีอันอิฐทางในแล้วนี่อิฐน้อยๆแน่ๆนะห้องว่าสิเอาดินเข้ามาเด้
เอาสิเค้นไปไหว้เจได้พี่น้องเจเฮือนแม่น้องอันนี้
บ่อันนี้นะเอามาผักมันเด้อสิมาเว้าเด้อ
ไหว้ผักมันก็เสียกบ
เอามาผักมันได้นี่บ่ได้เงินจักบาทได้นี่เอ้ย
เค้นสิเค้นลูก
<laughs> พูดเอาไปไว้ข้างน่ะเด้อ
เมื่อกี้สิเค้นลูกไปหมดเลย
<laughs> อันนี้แกงหัวในนั่งอยู่ผู้เดียวผู้
อ๋อสิเซ่เพื่อนอันนี้แน่ๆเลย
เอาไปผักมันแม่น้องอันเนย
เอาเจ็บ เนยจะไปไหว้เพื่อนเนยกันเด้อ มึงยาแตกลูก
อุ้ยหายป้า
เพื่อนอันนี้ดีกว่าว่าหาย
หายป้าบ่ให้เอาไว้บ่ให้เอาไว้พี่น้อง <laughs> เพิ่นหายป้าเพิ่นบ่ให้ไปไว้เพิ่นยามมันหกเฮือนเพิ่น
ดีกว่า มันจังหลายนะลูกเนาะไปว่าเฮือนเลยเนาะ เนาะลูกเนาะ
<laughs> เอาไปไว้รถให้งูขึ้นเฮือนเนยนั่น ให้งูให้มันงอดขึ้นไปครบเนยเลย ผุนหายหายหายคำมันหลายก็แบ่งให้อยู่ เบิ่งก่อนว่ามันสิเบิดเท่าใด
ห่างเพิ่น
ถ้าพอเพิ่นโฮดตั้งแต่ตี 4พี่น้องเอ๋ย ตื่นมาโฮดน้ำ กลางคืนเมื่อคืนนี่ก็โฮดเมื่อเช้านี่ก็โฮด เพื่อแบบว่าเพิ่นอยากให้บ่ให้มันแตกมันหยังหั่นแหละ เมื่อคืนนี่ก็โฮดเมื่อเช้านี่ก็ลุกมาโฮดแต่ตี 4พุ่นน่ะ
นี่นะ
โอ้ย มาก่อนก็เฮ็ดก่อนเนาะ ผู้มานำหลังก็เฮ็ดทีหลัง แม่น
ไปสมมุติเจ้าสิพ่อสิบ่
เออให้เอาซะก่อนมาลาจังสิสั่งมาใหม่ เพราะว่ามันแต่ดนแหละนะ อยากให้มันเบิดซะก่อน <laughs>
โอ้ยสร้างเปิดมันก็มาเปิดอยู่แล้ว
เฮือนเลยนะลูก
อืม
ทั้งกี่เฮ้ย โอ้ยว่าไปเรื่อยๆนะพี่เอ้ย
สร้างก็เฮ็ดเฮือนพี่น้องกำลังสิสาบสิหยังเนาะ คนเฮือนก็ไว้เฮือนไว้ซ่านพี่น้องเอ้ย
มียังเลยปกยังอะนะปกปูนเอ้ยพ่อใหญ่ปกปูน ปูนถ้าบัดเอามาหก
บ่ เอาออกมาไว้นอกพี่นะค่ะเขาเจ้าสิสีดน้ำคือเก่า
เอามาขับที่ไหนพออันนี้เขาก็ขับเองปูนน่ะ
เออ เจ้าน่ะก็ออกมานอกพี่
พ่อใหญ่โหดมากเขาจะงูแล้ว
ตื่นมายามเช้ามีเวียกงานคู่คนพี่น้องเอ้ย เมื่อเช้านะก็หดสวนให้แม่ใหญ่นี่หากะแล้ววางสวยนี่โอ้ย หดหน่อยหนึ่งก็บ่ได้พี่น้องจนเอาเปียกจนเอาสุ่มคักๆพุ่นแหละ ยามเช้าต้องมีเวียกแบ่งกันเฮ็ดพี่น้องเอ้ยผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งผู้หนึ่งเฮ็ดแนวหนึ่งเนาะ บ่อันเนยนี่นั่งเว้าอยู่อันเนยนี่เนาะไปตะกัดแท้ๆ
โอ้ยแล้วก็ได้ เอาที่ไหนเขาไปล้างยากับไทยบ่ แม่นี่ไฟสด
<laughs> น้องต้านกับเพิ่นสิไปสีข้าวพี่น้องเอ้ย เอาข้าวไปสีอยู่คกสีเขาเจ้าเนาะโรงสีใหญ่เขาเจ้า เพิ่นตอกไม้เฮ็ดห่านหรือกระถึกนึกน้องพี่น้องเอ้ย สบายดีป่ะลุงไว้ไว้ ตาสั่งแม่น้องแก้มบุ๋มขยันจังเลยพี่น้องเอ้ย มาไหว้เฮือนให้เฮากับสนี่อีกสนี่ ได้ถึกใจอยู่ไป
เอาเห็นหลายเดือนแล้ว
ถึก
ยกมือให้กันพี่น้อง
เออ
แม่น้องอันแก้มบุ้มน่ะคนเก่งนะพี่น้องเอ้ย
แม
คนดูคน่มา
นแม่นดูมันดูมันเอ้ยบ่พาเมื่อได้
ดุมันอะไรพี่น้องเอ้ยเฮาได้อยู่ซื่อๆบ่เป็นเฮาอยากเฮ็ดกับจักแจก
เอาเลยทางแห้งมันสิเพ
เฮาหึนซะนี่บ่มีอันนี้
<laughs>
โอ้
อันละห้างนกอันนั้นน่ะ
ห้างนกห้างนกหรือห้างหยังแล้วถึงเป็นสิจัดการนี่ให้ข้าวปูนไปได้กว่านี้
อันนี้มีแต่ปูนกับอัน ดินทรายเนาะ
ผู้ชาย
ปูนกับทรายสองอย่าง
เด้อ
บ่เอาเขาว่ามีน้ำยากันแตกนะมีบ่
ฮะ
น้ำยากันแตกนะ คือก็มีคนใส่บ่
ก็บ่เห็นไผใส่ในบ้าน
เออ
ยากระแตก มีบ่
มีแล้ว
ฮะ
มียามันเป็นกะลอนบ่
อืม
มันจะกัดมือได้ แกลอนนะหาลิ ว่าก็มีเอามาใส่แล้ว
เอาขางมันนี่เอาขางนี่ กวาดก่อนจะได้เที่ยวตู้
ถ้าพ่อไปสีดน้ำใส่ทั้งเงินโต๊ะสาบแล้วเลยบ่ อุ้ย เฮ็ดคักขนาดเลยเรา บ่ฮู้หยังเราสีดเบิดเลย ถ้าพ่อไปสีดน้ำใส่พี่น้องเอ้ย
วะ หมดแล้ว กวาดไปทุกคน มันเสียคืนมา
อืม
เอากลับขึ้น
เบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สิฮอดไสเนาะสิไปฮอดไสสิได้ส่ำใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไปเรื่อยๆพี่น้องเอ้ย โอ้อันนี้ทรายเพิ่นห่อนมากองไว้พี่น้องเอ้ย ทางในเฮือนก็สิมีไม้มีตอกเนาะมีปูนพี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันต่างๆเกือบ ยังตักว่ะ
สร้างหากะมาสามยังอยู่สามคนพี่น้อง เพิ่นยังมาบ่ครบผู้ใดมาก่อนก็เฮ็ดก่อนเนาะ ผู้ใดมานำหลังก็เฮ็ดนำหลัง เพิ่นเป็นสร้างมานี่หลายปีพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยแบบว่าความถนัดเนาะก็เลยสิไวแหน่แต่ ก็เบิ่งไปเรื่อยๆหั้นแหละว่าความงามความละเอียดก็สิได้ส่ำใดก็ได้ อ้าวขาวๆไปเบิดเลย
เพิ่นว่าว่าอันสั่งมากินแบบกล้วยๆเพิ่นว่าคนที่เฮ็ดก่อนลำบาก โอ้ยกะคนที่เฮ็ดก่อนก็จ้างเงินคือกัน น้องนัดบ่ได้บอกราคาไปบ่
แม่น จ่ายเงินคือกัน บ่เฮาบ่ได้บอกราคาอันนั้นนะแต่ว่าเฮาให้เพิ่นน่ะ ไปน่ะ20,000ปลายแล้วทางที่มาก่อนน่ะ
20,000ปลายก็มีแต่ก่อซื่อๆ
แม่นแต่ ว่ายังบ่ได้ว่าเบิดได้พี่น้องมาเทพื้นเทหยังเฮาก็ไล่ให้อีกต่างหาก
แม่นมีแต่ก่อซื่อๆน่ะ 20,000 20,000เท่าใด
แม่น ให้
24,000บ่
25,000
25,000มีแต่ก่อซื่อๆน่ะ25,000เพิ่นเอาไปเรียบร้อยแล้วพี่น้อง แต่
แต่ว่าเทพื้นเทหยังน่ะต่างหาก
คันว่าเพิ่นมาเทพื้นเฮาก็สิจ้างเพิ่นอีกหั้นนะ
แม่น
บ่แม่นว่าสิให้ซุเพิ่นเฮ็ดซื่อๆได้พี่น้องบ่ได้ให้เฮ็ดซื่อๆได้ให้เฮ็ดก็จ้างเงินเบิด
บ่ จ่ายเงินเบิด
บ่แม่นว่าแบบพวกอันครอบครัวซุนี่น่ะให้เขาเจ้าเฮ็ดซื่อๆแบบบ่ได้ให้เงินให้คำ ไผสิมาเฮ็ดให้ซื่อๆเรือนเป็นหลังน่ะพี่น้องถามหน่อยดู
<laughs> บ่ได้เฮ็ดบ่ได้ให้เฮ็ดให้ซื่อๆดอก
บ่ที่ว่าซุม
เฮาบ่เคยกินซื่อๆดอกเฮาไปทำงานสิตายค่าแรงบ่ได้คุ้มเฮายังเฮ็ดเนาะ
บ่ ที่ว่าให้เพิ่นมาเฮ็ดเพราะหยังคือพ่อน้องเดือนแม่นบ่เพิ่นก็อยากเฮ็ดเรือนเฮ็ดซานเพิ่นก็เลยว่าเพื่อเพิ่นมีรายได้แบบนี้นะประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเฮาก็อี
แม่นเฮาก็อยากซอยเล็กซอยน้อย
ต้นสงสารซุเพิ่นคือกันแบบว่าอยากให้ซุเพิ่นน่ะมีรายได้ใส่ครอบใส่ครัว
เขาเจ้าบ่มีเขาเจ้าทุกข์ยากเฮาเฮ็ดสิมาเฮ็ดซื่อๆเฮาบ่ได้ใจดำปานนั้น
แม่นเฮาก็ให้เงินให้คำ
บอกตรงๆเลยว่าบ่ได้ใจดำปานนั้นพี่น้องเอ้ย
อันนี้ก็จ้างเงินอันนั้นก็จ้างคือกัน
แบ่งปันกันกิน ถึงเฮาก็สิมีบ่หลายแต่เฮาก็เฮ็ดเฮาก็บ่ได้ให้ไผเฮ็ดฟรีดอก มีแต่ให้เงินนั่นแหละ
สวัสดีพี่น้อง
เคยเมืองหยังก็
อันนี้ถึงเขาเจ้าว่าเขาเจ้าสิมาเฮ็ดแบบ ง่ายๆ คือกล้วยๆก็ จ้างเขาเจ้าแค่12,000นึงได้พี่น้องเอ้ย ก่อกับแพงกว่า เท่าตัวพี่น้อง
เขาเว้าซื่อๆเด้อพี่น้อง เขาแบบว่า
แม่น
เขาเว้าสู่ FC ฟังซื่อๆ แต่ว่าเขาเว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยแต่ว่าเขาก็เว้าแบบ
ความจริงเนาะ
ชี้แจงให้ฟังความจริง นี่นะประมาณนี้แหละพี่น้อง
แม่น
พ่อป้าเจ้าแล้ว
ข้าวน้ำซ้ำปลาก็คือว่าอะไรกินอยู่นำกันเนาะพี่น้องเนาะได้หยังก็กินนำกัน บ่เคยให้อดให้หิวมาเฮ็ดนำเฮาก็ได้ เอาเลยสำหรับคลิปนี้น้องนัดก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องน้องนัดเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อสบายดี